มื่อกี้
ใช่เลย
เออ ไอ้เหี้ยยังอ่ะ
เฮ้ยเขาเนี่ยเขาเพิ่งมา
ครับ ระเบียบพัก ฐานนี้จะดูกีดังนะครับวางแผน ว่า ใครเป็นคนขึ้นไปตี
ไปไหมเดี๋ยวกูจับให้
เพื่อนนะ ฮะ ให้มือตี
ใจเย็นใจเย็น อย่าตกลงมาเลย มึงแทงเยอะเลยมันดิ ได้ น่า เออเนี่ย โอ้ได้แล้ววินวิน ไปเลยตีตีตีเลยเออ ได้เลย เพื่อนลงกว่าได้นะ เอาขาติดอีกทีนี้ ค่อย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 
ถูก คนที่สองจากท้ายนะ
นะครับ อะไรวะ ไม่รู้ครับ
รู้แล้วมีน้ำปลาเพื่อน
กี่แล้ว ไม่รู้ครับ
มันเหมือนอะไรไม่รู้ไอ้เหี้ยจำไม่ได้
ปลาแห้งเหรอไอ้เหี้ย
ไม่ใช่กูว่าไม่ใช่กลิ่น
หอมฉุยอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้กินเลย
กูคุ้นกลิ่นแต่กูจำไม่ได้ ไอ้คนแรกมึงง่ายอยู่นะไอ้เหี้ยยำ
ยา
อ๋อ
ไม่ได้กินเลย
เหี้ยอะไรวะ
เปิดตาค่ะ เปิดตาเปิดตา อ่ะจะไล่จากสุดท้ายนะ
ไม่รู้เรื่อง
สุดท้าย เดินสิ่งที่เดินไปคือกินอะไร ถูกต้องยาหม่องนะ ต่อไป
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เรา
ไม่รู้
นะ คนแรกนะ สิ่งที่โดนไปคือ ตอบไม่ได้ แหนม
อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ มันไม่
ได้ตรงไหนแค่นั้น
เอาบอกแล้วเนี่ยนั้น
พี่น้ำมือ
ครับ
กูลื่นมาก
ก็บอกแล้วมันลื่น ปล่อยเลยมั้ยเดี๋ยวมาพี่ได้ครึ่งนึงอ่ะพี่ได้ครึ่งนึงอ่ะ เดี๋ยวพี่ได้ครึ่งนึงเหรอ
ไปที่เหลือตั้งแถว ลุ้นเพื่อนก่อน เอาให้ถึงปลายนี้แล้วก็ลง
พญาฮัท ของหนึ่งหมอหนึ่งขอขอบคุณครับเรียบอาวุธ
อะไร ผมไม่ต้องพูดอะไร
วิทยาค่ะ กอง5หมู่2พร้อมที่จะได้รับการทดสอบแล้วค่ะ เรียบอาวุธ ไปสิ ไม่ต้องแกล้งนะ
ไม่ต้องแกล้งนะ
เขย่าเลย
อ๋อเดินก่อนเดินก่อน เอาคนที่สองขึ้นเนาะ
อุ้ย โดนของคนที่อ่ะ เอ้ายังไม่ขึ้นเลยค่ะกันแล้ว เฮ้ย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 มันแพ้แหว่แพ้แหว่ มันแพ้แหว่แพ้แหว่แพ้แหว่
เวลาขึ้นมาอย่างเงี้ย
ก็คือไม่เหมือนตอนที่เราเต้นวะ ไม่ไหว
เอาระวัง
เล่นคนละ เฮ้ยมึงอย่าดิเด้โอ๊ยอย่าแม่งเลยล่ะ
นะครับก็สมมุติฐานเนี้ยนะครับเป็นลำธาร น้ำไหลแรง เราจะต้องพาตัวเองข้ามไปอีกฝั่งนึงให้ได้ นะครับถ้าเราไปไม่ได้ตกลงไปนั่นหมายความว่าชีวิตเราทำไม
ตายครับ
ครับผม
ยอมครับ
ทราบไหมฮะ ถ้ารอดก็รอดนะครับถ้าไม่รอดหมายความว่าท่านถูกตัดคะแนนนะ
โอ้พวกไป
ไปเราขับรถก็ได้มา
ไอ้โน้ตจะแอกโน้ตจะแอก
เอาเร็วเร็วเร็วนักเรียน
เร็วไปมาตี้
เอาเพื่อนรอเพื่อนรอเร็วๆครับไป
โคนข้างหน้าเลย
เฮ้ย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 โคตรน่ากลัว
เฮียแล้วแข่งจะมีแรงเปล่าวะเนี่ย
ตายคาเชือก
เฮ้ยเฮ้ยไอ้โจ้แม่งข้อแข็งวะจักว่าบอลเนี่ย
กินน้ำไหม กินหน่อยเถอะไม่เปียก
ฮะ ไปตกถังแป้งมา
ไอ้ปุ้ยน้องไม่เปียกตูดน้ำเปื้อนเนี่ยไม่เห็นเปล่า
เดี๋ยวถ้าผ่านหมดปั๊บเดี๋ยวครูอเขาจะ
น้องขี่มาก่อนขี่มาก่อนขี่แล้วก็ปล่อยเลยปล่อยขา
อยู่บ้านเล่นแต่เกมอ่ะ
เป็นกูนะกูโชว์เดินลงน้ำเลยเรียบร้อย
มันโดนไต่เชือก
ง่ายๆไม่ต้องอะไรมาก เดินไป มา เอาคู่กางเกงหนาไงมันอาจจะแบบไม่เจ็บอะไรอย่างเงี้ย เจ็บไหม
พี่ต้อง
เอาขา สับฟางไป เรียบร้อยไม่ไหว เฮ้ยเมื่อกี้ใครลงเมื่อกี้ไปแล้ว
ไหน
2 2 4พร้อมที่จะรับการฝึกแล้วครับ
นักเรียนคะ ขานี้ ให้คนที่ตัวเล็กขึ้นเหยียบแล้วก็ทรงตัวทีละห่วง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 จนถึงห่วงสุดท้ายลูก แสดงลุยก่อนเลยลูก
ไปมึงเล็กสุดละ
ตัวเล็กเลยเว้ย
ผมไปแดง
เฮ้ยเฮ้ยโอ้เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อนช้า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  เฮ้ยเบาอ้ายเบา เฮ้ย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  เก่งแล้วนี่เป็นรู้เนี่ยเป็นรู้ อ๋อเฮ้ยกลับทำไม เฮ้ย โคตรตึง เยอะเลย เสร็จแล้วล่ะ ไม่เอา ไหนวะ
เสียขาไหนมาเนี่ย
โอ้โหใคร เฮ้ยด้านไหนวะเขามัดจุกให้เนี่ย นู่นเลยนู่นเลยโอ้ เอ้า
โอ้โห
พี่ไม่ได้สงสารกันครับ
มึงก็รู้ วันนี้มีเหล้ากองไฟนะ
จัดไปนี่เลยครับ ค่อยๆจับถังไว้เพื่อนด้วย
มันขึ้นจากน้ำไม่ได้ เอายังไม่ลงไปเหรอ ดูมันจะผีถอยหลังไง มันผ่านที่คนไม่ได้แล้วนะ
ไอเบสผ่านอะไรอ่ะ
ไอ้จุกน่ารัก
ผ่านอะไรอ่ะเอง
ผ่านดมกลิ่นเนี่ยฐานเนี้ย
ไหน อ๋อ ต่อไปไปทานดมกลิ่นไหม
3 คนอ่ะ
ไม่ได้สั่งเบส
แต่มันน่ากลัวเลย อยากให้จีนอยู่ข้างหน้า ให้มัน balance กัน
ครับเดี๋ยวเรามีทั้งหมด4 คน8ครับ8เดี๋ยวเล่น4 คนพอนะครับ4 คนส่งตัวแทน4 คนนะครับ ขึ้นมาข้ามกับ ข้ามกำแพงเบอร์นี้ไม่ได้อ้าวบนเล่นเชิญครับนักเรียน ที่เหลือมาจับให้เพื่อนครับอย่าให้มันโยกจะได้ปีนง่ายเดี๋ยวจับเพื่อนจับก่อนสิครับเอาให้ปลอดภัยก่อนสิครับ ไม่ได้เชื่อกูไม่ได้หรอก ระวังระวังระวังเอาให้ปลอดภัยแล้วค่อยลง มาต่อไป
โอ้ยเกม
บอกแล้วอย่าเล่นแป้ง
บอกแล้วแพ้แป้ง ไปบอกเขาว่าแพ้แป้ง มึงดูไอ้มิวเนี่ยแพ้แป้งไม่โดนสักนิดเลย
ไม้
ขานี้มันชอบขยี้
มันจะลงแล้วมันจะลงแล้วเข้าปากพี่อย่าไปเยอะนะ นิดเดียวก็พอเต็มหน้าก็พอแล้วไม่เป็นไร พรุ่งนี้ก็ส่งโคกใหม่
ต้องเรียกน้องนี่น้องจัด
โอ้ยน้องเข้า
น้องจัดให้
ติดฟันเลยอ่ะ นี่ไง
คอยระวังว่าเพื่อนได้รับบาดเจ็บ
ไม่ทำเชือกให้ติด สวยสวยเกมสวย สวยสวย เลย
ขวด
เอาสองขวด
แล้วก็ที่เหลือ
น้ำแข็งไหม
ไม่เอา ที่เหลือเอาเกี๊ยวหมดเลย
แต่เป๊ปซี่ เป๊ปซี่สองที่เหลือเกี๊ยว
ไอ้เป๊ปซี่หนึ่งเป๊ปซี่หนึ่งแล้วก็โออิชิหนึ่ง
สามคน
เอา โออิชิไม่เล่นผ่านหนูมาอย่าง
มานี่มานี่จะออกอะไร เอาพี่ไปรับดิเด็กมารายงานตัวแล้วน่ะ ไปเร็วจะแถวรอครูเขา
เบม
มันปลดได้ควายเอ้ย มา โอ้โห เกิดเป็นคนเนี่ยทำมันโง่ขนาดนี้เนี่ย มึงนี่มันนอกชิบหายเลยเนี่ย เอาไป ตอนดีๆขยายออก ไม่ต้องรอ
ทุกตัวสอนเป็นตัวจาน
ฮะตดจัดเจ๋วอ่ะ
เออ
จังตดจัดเจ๋วอ่ะ
เฮ้ยนั่นพูดได้นะ
จังตดจัดเจ๋ว
พ่อไม่เหี้ย
จับเชือกอย่าปล่อยนะโดนกระทืบไปนะปล่อยแล้วอ่ะ
เหี้ย ไอ้เหี้ยเตะมันเตะน้ำเข้าปากกู
เอามาปลดออก ไปตลอดอ่ะ แหมตัดของไปน้ำเป็นแม่งเดินริ้วริ้ว เอาหันหลังหันหลังลงหันหลังลง
หันหลังลงด้วย หันหลังลงเหรอ
เออไป
อุ้ยลงไงอ่ะน้ำก่อนลงก่อน
เดี๋ยวกูถีบลงนะ
ไอ้พลอยมึงดูไอ้นั่นกูกล้าลงไปเจอไอ้นั่นกูกล้าลงแล้ว
อยากเปียกน้ำ เอาสาวไปเร็วรีบสาวไปถึงพี่เขา
รีบไปรีบไป
ไปเหรอ
แพ้ไปครับ
ตกลงกันยังไง
แพ้ไปครับ
ตกลงกันเองครับ
แพ้ไป
เมื่อกี้นี่ใครแพ้
แพ้ไอโมแพ้ไอโมไปดิแล้วมันส่วนอะไร
แพ้ไป อ้าวแพ้เข้าไป
ไปแล้วนะ
ดิวไปเลยไปแพ้ได้
มา
แพ้กูเรียบร้อยแล้ว
เปล่าแล้วเหรอ
ไป
เฮ้ยใครจะชนะว่าระหว่างหมู่นี้ เฮ้ยไอ้คนนั้นอยู่หมู่นี้หมู่หลัง อันนู้นนะ หมู่หลังเสมอนะไม่เกี่ยวนะมันเข้าไม่ได้เหรอสองคนนั้นอ่ะ
ไป
กางเกงระวังนะครับ
เริ่มไม่มั่นใจแล้วค่ะ
เริ่มไม่มั่นใจ
ใครผ่านเสร็จแล้วนั่งรอตรงนู้นเนาะไม่ต้องเดินกลับมานะเดี๋ยวค่อยย้อนกลับมา
ชนะชนะ ดังตั้งแต่ทีแรก ดังปั๊บ
รอดูไอ้จ๋าดีกว่าเว้ย
ดังตั้งแต่ก้าวแรกเลย
อย่าเหยียบเชือกมันนะ
จังหวะ
หนึ่ง สอง สาม
ได้ อย่าเพิ่งไปทิ้งตัว
ลากเชือกขึ้นมาดิกูมันทำไม่ได้
ได้
ทำไมแฟนกูอ่ะ
จับมันมั่นจับมันมั่น
แขนไม่ถึงหรอกครู
ลงไปอีกนิดนึง
ไปฝั่งซ้ายแล้ว
เป็นทั้งสองฝั่งค่ะเอายัง
จะไม่ balance
หนึ่ง สอง สาม
ไม่ balance โยนตัวเองทิ้งไปเนี่ย
รีบปล่อยของเรา7 คนใช่ไหมแล้ว7 คนแล้วไม่เหลือแค่นี้ อันนี้นับเต็มไหม แล้วยังว่าอยู่ครูนับเอ้ยมี7 คนมันเหลือแค่นี้เอ้ยมันมาครบก่อนเดี๋ยวมันจะเต็มเนี่ย
ไม่พ้นหรอกยังไงก็ต้องล้างต้องสะ
ใส่ก็เหมือนกับไม่ใส่
ขนาดเฉลือไม่อาบน้ำอาบท่าเลยหรือ
นอนนอนเลยค่ะ หัวแบบ
อย่ากรีดอย่ากรีด
มันยกขึ้นหัวหน่อยได้ไหม ดึงให้มัน
โอ้โห
ยังไงมันก็เลย
เฮ้ยมีเชือกไหมเอามัดคอเพื่อนลากแม่งเอาเงี้ย วุ่นวายเหลือเกิน
เรียบร้อย ผม
ไป
ขอยาให้ขอทีมรักษาสิวหน่อยนะคะ
มีแลนเนต ทีมรักษาสิว
หนูหวังว่าหนูจะไม่กินโคลนเข้าไปนะคะ
ไม่อยากเข้าแล้ว
ไปแล้วค่อนอันแล้วเร็ว
ไปครึ่งนึงแล้ว
มันไปจนค่อนแล้วแหมกูไม่อยากไป
ไปครึ่งแล้ว ยกหัวดิ โอ้โห
ทำอะไรมาตาบอด ทำอะไรมาตาบอด
แสดงว่ามีความรักใช่ไหม ความรักทำให้คนเราตาบอด บอดข้างเดียวด้วยรักเขาข้างเดียวด้วย
ไม่เอาตอนหงาย งั้นเอาเปรียบเพื่อนสองคนดิ
ลงไปนี่มีหลุม
ไปอย่าลีลาเดี๋ยวเฮ้ยเอาน้ำฉีดมันดิมันบูลีลาอยู่เลยเอาน้ำมันแฉะๆดิ ลีลา เอาเร็ว
ฉีดไม่ลงนะแก้ไม่มา จริงนะ
ไม่ตาคนเดียวแล้ว
เฮ้ยไม่เอาดิคนอื่นก็เถียงด้วยไง
ไปเร็ว
อุ้ยไม่
ยิ่งกวนน้ำปลายิ่งขึ้นดีจังเลย
อย่า
ตัวใหญ่ๆนั่นเลย
เร็ว เร็วเลยเพื่อนเร็วเร็ว เลยเพื่อน อะไร ทำไม
คนสั่งคนนึงคนสั่งคนนึง
เอาลงที่สุดเลย เฮ้ย ได้เนี่ย โอ้ไอ้ ตัวนี้ก็ดังไหม ลงไป
ลงไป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 
ไป ค่อยๆลุกด้วยไอ้เนี่ย ค่อยๆ มึงก็ไปน้อง
ได้เนี่ย
ระวังระเบิดหล่นระดับเปียเด้อ
เดี๋ยวเบาลงหน่อยเบาลงหน่อย
ให้มาทางนี้
ระเบิดไปทางนู้น
มันจะหล่นแล้วนะมันจะหล่นแล้วนะก่อนนะก่อนนะก่อน
ค่อยเดิน ทำมือเลยเพื่อน
บังคับมือ นี่ฮะ เนี่ยครับ ตรงไหน ตรงไหนครับตรงไหน
ครับที่จะผ่านด่านดงระเบิดไปได้อย่างนี้เลยหรือ วางให้ตรงจุด mark นะครับวางให้ตรงจุดนั้น ถ้าล้มปุ๊บต้องมาเริ่มใหม่นะ
ปล่อยระเบิดด้วยปล่อย
ต้องปล่อยระเบิดสิครับ ค่อยๆกางค่อยๆกางออกเอา เฮ้ย เอาวางให้ถึงพื้นก่อน
มาลงเลยพี่
เอาวางค่อยๆถึงพื้นแล้วค่อยๆกางออกครับ
เดี๋ยวใจเย็น ไม่ได้ก่อนไม่ได้ก่อน
ให้มันนิ่งก่อนให้มันนิ่งก่อน
นั่งแล้ว เฮ้ยน้อง เฮ้ย
มันจุดตรงไหนวะเริ่มใหม่
เดี๋ยวขยับมาคุณได้ไหม
เฮ้ย เกมรีบไปไหนอ่ะ
ไม่มันต้อง
ปักอยู่ เอาเข้าไปเบาๆนะ ปากทำไมปากอยู่ มันไม่ขึ้นมาแล้ว
อะไรเก่งขาเลย ว่ามันเกี่ยวว่าข้อมือมันอะ
ล้วง
ควักอะไร อะไรคือควักวะ เอียงไหม
มึงล้วงให้ลึก
อะไร อะไร ลูกอะไรลูกอะไรเอา
ต้นไม้ใหญ่ๆต้นไหนวะเนี่ยต้นใหญ่ๆ
ต้นอะไรอ่ะเพื่อน
ภรรยาวุฒิ กอง3หมู่3ขอบคุณมากครับเรียกอาวุธ
วุฒิ กับผมกอง3หมู่4พร้อมที่จะได้รับการฝึกแล้วครับ เรียบอาวุธตามระเบียบครับ
อันนี้คือชื่อฐานตีดังแต่เราเป็นผู้ชายเราก็ตีได้ คัดเลือกตัวแทนหนึ่งคนนะครับแต่เราต้องช่วย save เพื่อนนะครับทำไม่ได้ ก็ได้เพื่อนไปขึ้นไปถึงให้ได้เดี๋ยวจะให้เพื่อนตกนะครับ
ตัวพิ้ว
โอเค
ตีนเอาตีนเกาะ เอานิ้วอ่ะ
นี่คุณลูกมีคนแปลกใช่ไหมเนี่ย
ปังแรงแรง
เฮ้ย ตกใจหมด
กระโดดลงมาตรงกลางเลย ตกลงมาเลย
โอ้เจ็บ
คุ้มตายค่ะอย่าหล่นใส่หน้ากูนะกูไหว้ล่ะ กูตายได้นะกี่หล่นใส่กู
ลิงลิง
เกาะเกาะ
เฮ้ยลิงลิง
ตายตายหน้ากูอีก
เกียร์ทางให้หน่อยค่ะ
เสียว่างี้เนี่ย
ไม่ได้
นี่อ่ะ ยิ่งกว่าทาซาน
ได้มีคนนี้
ก้มไปก้มไปก้มไปเอา
ก้มก้มก้มอย่างเดียว
หัว
ระวัง
เออ ท่านั้นแหละเออท่านั้นแหละ
นี่ระวังตรงนี้ทีเดียว ไปก้มหน้าก้มหน้า เหมือนที่มึงมองดินอ่ะ
เออรองเท้ารองเท้า
ใจมันเนี่ยไม่เห็นนะ